สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่า ผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะลาวทีวี เลขเด่น นะครับเลขเด่นผมให้ที่ 5 กับ 6 นะครับก็คือตัวนี้เนาะ5 กับ 6 นะครับ เน้นในที่เลข 5 ส่วนชุดวินผมให้ที่ 5 6 1 2 4 นะครับ5 6 1 2 4 เน้นในที่เลข 5 เนาะเลข 5 ก็จับที่เลข 5 ก็มี 5 6 5 1 5 2 แล้วก็ 5 4 ส่วนท่านใดที่ชอบเลข 6 ก็จับที่เลข 6 นะครับก็จะเป็น 65 นะครับแล้วก็ 61 62 แล้วก็ 64 นะครับ ส่วน2ตัว3ตัวนะครับผมให้ที่ 552 นะครับ 552 กลับไปกันต่อที่ลาว HD ลาว HD ผมให้เด่นที่ 6 กับ 7 เขาก็ได้ตัวเดิมแล้ว 6 กับ 7 นะครับสำหรับลาว HD ก็เน้นในที่เลข 7 นะครับส่วนชุดวิน 6 7 5 8 9 6 7 5 8 9 นะครับชุดวิน ก็เน้นในที่เลข 7 เนาะจับให้เฉพาะเลข 7 ก็มี 76 75 78 แล้วก็ 79 นะครับ ส่วนตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือเลข 6 เนาะท่านจับก็จับเอาในชุดวินนะครับจะเป็น 6 7 6 5 6 8 6 9 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมให้ที่ 157 สำหรับแนวทางลาว HD นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้เด่นที่เลข 2 กับเลข 8 นะครับเลข 2 กับเลข 8ก็เน้นในที่เลข 2 แล้วผมไม่ได้วงกลมให้นะครับเน้นในที่เลข 2 ก็จับไปที่ 28 29 20 แล้วก็ 21 3 ตัวผมให้ที่ 128 นะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็ 28901 28901 นะครับ ตัวที่ผมได้ไม่ได้เน้นก็คือเลข 8 เนาะท่านก็สามารถจับเองได้เนาะจะเป็น 89 80 แล้วก็ 81 นะครับสำหรับ แนวทางลาวสตาร์ เน้นในที่เลข 2 นะครับตัวที่ผมไม่ได้วงกลมให้เนาะเน้นให้ที่เลข 2 นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 17 เดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับส่วนแนวทางรัฐบาลไทยผมลงคลิปให้แล้วเนาะนะครับ ก็ไปรอลุ้นกันนะครับวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ 17 นะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ